Kick.
เจ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับผม พายุโมราเบครับ เข้าภาคอีสานนะครับผม ตกหนักมากนะครับผมในหลาย ๆ จังหวัดนะครับ รวมถึงลพบุรีด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนะครับ ตกหนักมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวจะไปดูน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ครับฝนก็ตกอยู่นะครับ เจก็มาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม มาเพื่อพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่น่ารักนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจในการรับชมนะครับ ชมน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กับจ๊ะเอ๋นะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไปปล่อยอยู่นะครับเพื่อนๆเมื่อคืนตกหนักมากครับ ตกอย่างกับฟ้ารั่วเลยนะครับ ที่ลพบุรีนะครับผมปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักของชลสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 70% นะครับผม ก็มาลุ้นกันว่าปีนี้นะครับ คาดว่าน่าจะถึง 80% นะครับ เพราะมีพายุโมราเบมานะครับ น้ำทางเหนือนะครับ ยังคงไหลมาเรื่อยๆนะครับผม เกาะด้านหน้าที่เราไปเดินเล่นกันตอนนี้ก็จะมิดแล้วนะครับผม หรือมิดแล้วนะครับเกาะน้อยมิดไปแล้วนะครับ เหลือแต่เกาะกลางนะครับผมมาดูบรรยากาศยกยอด้วยครับเพื่อนๆวันนี้ <laughs> วันนี้มาเจอพี่ๆน้องๆมายกยอด้วยครับ เมื่อวันก่อนก็เจอยกยอ ได้ปลาขาวปลานิลด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่าแดดออกถึงจะติดดีนะครับผม วันนี้ฝนตกปล่อยๆก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับ ยกยอนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบนเกาะกันดีกว่าครับ เกาะน้อยของเรานะครับ มิดไปแล้วนะครับ นี่เหลือแต่ตรงกลางนะครับ เกาะตรงกลาง โอ้โห ผมว่าท่วมแน่นอนครับ ท่วมแน่นอน เกาะนี้นะครับผม ครับ เพราะว่าน้ำขึ้นทุกวันครับ ก็มา ลุ้นกับพี่เขานะครับยกยอเนาะ พอหัวตะมาว่าสั้น เพิ่งจะมานะครับเพื่อนๆ ดูครับมาลุ้นครับ ไม่ได้ใช้อาหารล่อใช่ไหมครับไม่ได้ใช้อาหาร ครับผม ตอนเป็นเด็กเคยยกกับพวก อาเงี้ยเขาจะมีอาหารล่อเอาเป็นอะไรนะปลาร้าเลือกอะไรนี่ครับ เอาล่อแล้วปลามันจะวิ่งเข้ามา ครับผม เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ล่อเลยนะครับเพื่อน จุดนี้ก็จะเป็นจุดจากน้ำตกที่เจ๊เอ๋ไปถ่ายนะครับผม ก็จะไหลสู่คลองนะครับ ไหลลงมานะครับ ลอดใต้สะพานไปแล้วก็ลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะของเราแล้วนะครับผม เกาะน้อยๆของเราก็ท่วมไปแล้วนะครับเหลือ2เกาะตรงนี้ครับผม2เกาะนี้คิดว่าอีก2วันน่าจะท่วมไหมเพื่อนๆ2เกาะที่เห็นนี้ก็น่าจะท่วมนะครับผม ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้แหละครับผม หรือเย็นนี้นะครับผมยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ ถ้าฝนไม่ตกหนักนะครับในตอนเย็น เจก็จะเอาออกมาครับผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ ขออนุญาตไม่ลุยน้ำข้ามเกาะไปแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่ทะเลน้ำจืดกันนะครับ มะนาวหวาน ตรงจุดนี้ก็เป็นมะนาวหวานเหมือนกันนะครับผม แต่เป็นมะนาวหวานติดกับท่าลิศครับผม ไป แหลมข้างหน้านู้นนะครับ เกาะข้างด้านนู้นก็จะเป็นท่าลิศแล้วนะครับผม ด้านฝั่งตรงข้ามกับ ครับแม่น้ำป่าสักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วัดนะครับ เขาพระนะครับผม หลวงปู่สวงหรือพระอาจารย์สวงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ทะเลน้ำจืดกันครับผม ครับ ทางด้านนี้ก็ท่วมต้นไม้ไปหลายต้นนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ทะเลน้ำจืดแล้วนะครับ มะนาวหวานครับผม จุดนี้เป็นจุดที่กระท่อมอยู่นะครับ ก็ น้ำท่วมไปหมดแล้วครับผม พื้นที่ที่เราวางกระท่อมนะครับผม ก็ท่วมจนจะถึงบริเวณ ออกกำลังกายแล้วครับ นี่นะครับผม จุดออกกำลังกายครับผม ดีใจครับปีนี้น้ำมาดีครับผม แต่ว่าทาง เขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พี่น้อง ของเรานะครับ ก็จะโดนฝนหนักนะครับ ฟังจากพายุข่าวนะครับ นี่ก็เป็นตลาดท่าปลานะครับผม ที่ ทะเลน้ำจืดครับเพื่อนๆ ครับ น้ำมาถึงบันไดแล้ว ครับท่วมมาถึงเสาเหล็กนี่แล้วนะครับผม ครับ มาดูคลื่นครับ ทะเลน้ำจืดกันครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจ๊ะเอ๋ Channel จนจบนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ รักเจ๊เอ๋น้อยขอให้รักนานๆนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ
Kick.